Welcome to my YouTube Channel Speedline สาม วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Toyota Vios รถยนต์ที่ถือว่าเป็นหนึ่งใน Compact Sedan ยอดนิยมของคนไทยที่มาพร้อมความประหยัด ความสบายและดีไซน์ที่สวยหรู Toyota Vios เป็นรถที่อยู่คู่ถนนเมืองไทยมานานหลายปี และในรุ่นล่าสุดนี้ได้ถูกออกแบบให้ทันสมัยมากขึ้น เพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถยนต์ที่ทั้งประหยัด ดูดีและใช้งานได้จริงทั้งในเมืองและต่างจังหวัด Toyota Vios รุ่นปัจจุบันได้รับการพัฒนาใหม่ทั้งในด้านรูปลักษณ์และเทคโนโลยี ตัวรถมีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจังหน้าได้รับการออกแบบให้มีความหรูหราและสปอร์ตไปพร้อมกัน ไฟหน้าเลดที่ให้แสงสว่างชัดเจนเหมาะกับการขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืน เพิ่มความมั่นใจทุกเส้นทางกันชนหน้าและหลังได้รับการปรับโฉมให้ดูดุดันมากขึ้น ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้มีเส้นโค้งที่ดูพลิ้วไหว เน้นความพรีเมียมในทุกมุมมองด้านข้างตัวรถใช้เส้นสายที่ชัดเจน พร้อมล้ออัลลอยลายใหม่ที่ช่วยเสริมให้ Vios ดูมีมิติและความหรูหรา ไฟท้ายเลดถูกออกแบบใหม่ให้รับกับตัวรถเพิ่มความโดดเด่นเมื่อขับขี่ในยามค่ำคืน เสาอากาศแบบครีบฉลามช่วยให้ภาพลักษณ์ของรถดูสปอร์ตมากขึ้น สีตัวถังมีให้เลือกหลายเฉดสีไม่ว่าจะเป็นสีขาวมุก สีดำเงาสีเงิน หรือสีแดงที่ให้ความรู้สึกปราดเปรียว ทุกสีถูกออกแบบให้เข้ากับเส้นสายของรถอย่างลงตัว นอกจากนี้ตัวถังยังถูกออกแบบให้มีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอากาศที่ต่ำลง ทำให้การขับขี่ประหยัดน้ำมันและนิ่งขึ้นเมื่อใช้ความเร็วสูง ภายในห้องโดยสารของ Toyota Vios เน้นความกว้างขวางและความสะดวกสบาย วัสดุภายในใช้การตกแต่งที่ดูหรูหรามากขึ้น แผงคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ใช้โทนสีดำเงาและวัสดุซอฟต์ทัชที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สาม ก้านหุ้มหนัง มาพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและการสั่งงานโทรศัพท์ได้อย่างสะดวก หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลผสมอนาล็อกที่อ่านง่าย พร้อมจอแสดงผลการขับขี่แบบมิดที่ให้ข้อมูลครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นอัตราสิ้นเปลืองระยะทางที่เหลือหรือสถานะของระบบต่างๆ เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้นั่งสบายมากขึ้น รองรับสรีระทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร วัสดุเบาะมีทั้งแบบผ้าเกรดพรีเมียมและเบาะหนังสังเคราะห์ในรุ่นสูงสุด เพิ่มความรู้สึกหรูหราและง่ายต่อการดูแลรักษา เบาะหลังสามารถพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้าย ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นสำหรับคนที่เดินทางบ่อยและต้องการความยืดหยุ่นในการใช้งาน ระบบ Infotainment ติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเดินทางสนุกขึ้นเพราะสามารถฟังเพลง ดูแผนที่และรับสายโทรศัพท์ได้ง่ายดายระบบเสียงคุณภาพสูงให้ความคมชัดทุกย่านเสียง เพิ่มอรรถรสในการฟังเพลงระหว่างการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี หลายตำแหน่งและระบบชาร์จไร้สายในรุ่นท็อปทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งสะดวกสบาย ในด้านระบบความปลอดภัย Toyota Vios ให้ความสำคัญมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี และระบบป้องกันการลื่นไถล ที อาร์ ซี ถุงลมนิรภัยรอบคันช่วยเพิ่มความมั่นใจเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด กล้องมองหลังช่วยในการถอยจอดได้ง่ายขึ้น และในรุ่นสูงสุดยังมีกล้องมองรอบคันที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ ระบบเตือนการชนด้านหน้าและระบบช่วยเบรกอัตโนมัติยังถูกติดตั้งมาเพื่อเสริมความปลอดภัยสูงสุดให้กับผู้ขับและผู้โดยสาร ขุมพลังของ Toyota Vios มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรให้กำลังเพียงพอต่อการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง เน้นความประหยัดน้ำมันและความทนทานตามสไตล์ของ Toyota ระบบเกียร์ ซี วี ที ใหม่ปรับการตอบสนองให้ลื่นไหลและนุ่มนวลมากขึ้น การขับขี่ในเมืองจึงไม่รู้สึกเหนื่อย ขณะเดียวกันยังให้สมรรถนะที่ดีพอสำหรับการเดินทางไกล ระบบกันสะเทือนหน้า MacPherson Strut และด้านหลัง torsion beam ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลและความมั่นคงในการขับขี่ เมื่อพูดถึงราคา Toyota Vios ถือว่าเป็นรถที่เข้าถึงได้ง่าย ราคาจำหน่ายในประเทศไทยอยู่ในช่วงประมาณ หกแสน กว่าบาทไปจนถึง แปดแสน กว่าบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับรถซีดานที่ให้ทั้งความสบาย เทคโนโลยีและความปลอดภัยครบครันอีกทั้งยังมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่ไม่สูงและมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ Toyota Vios ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์ที่เหมาะกับการใช้งานประจำวันเท่านั้น แต่ยังตอบโจทย์คนที่กำลังมองหารถคันแรกด้วยความประหยัดและความง่ายในการดูแล นอกจากนี้ยังเป็นรถที่ให้ภาพลักษณ์ดูดีทันสมัย สามารถใช้ได้ทั้งวัยทำงานและวัยรุ่นที่ต้องการรถที่มีสไตล์ พร้อมกันนี้ยังเป็นรถที่มีความทนทานและมูลค่าขายต่อที่ดีในตลาดมือสอง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ Vios เป็นตัวเลือกยอดนิยม สรุปแล้ว Toyota Vios คือรถที่ผสมผสานความคุ้มค่าความประหยัดความสวยงามและความปลอดภัยไว้ในหนึ่งเดียว ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกที่ดูหรูหรา ภายในที่กว้างขวางและทันสมัยสมรรถนะที่เพียงพอสำหรับทุกการเดินทาง รวมถึงราคาที่เอื้อมถึงได้จึงไม่แปลกที่ Toyota Vios จะเป็นหนึ่งในรถที่อยู่ในใจของคนไทยเสมอมา และยังคงเป็นรถยอดนิยมที่หลายครอบครัวเลือกใช้ หากคุณกำลังมองหารถยนต์ซีดานที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตประจำวัน Toyota Vios คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดสำหรับทุกเส้นทางของคุณ คุณอยากให้ผมเพิ่ม เอส อี โอ Keyword Hashtag และ Description แบบที่ผมเคยทำให้กับบทความรถคันอื่นๆด้วยไหมครับ